ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการรับประทานอาหารแล้วแน่นอนล่ะครับเราต้องรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะอนามัยและที่สำคัญก็คือจะต้องรสชาติอร่อยด้วยวันนี้ในช่วงชวนชิมอิ่มอร่อยมีเมนูที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมครับในช่วงของชวนชิมอิ่มอร่อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับซาฟีนะในช่วงชวนชิมอิ่มอร่อยนะคะและตอนนี้ค่ะซาฟีนะก็อยู่ที่ห้องอาหารโซเฟียค่ะและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะท่านอาจารย์สมานได้พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับห้องอาหารโซเฟียกันไปแล้วแต่ในสัปดาห์นี้ค่ะซาฟีนะจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเมนูต่างๆภายในร้านหรือว่าห้องอาหารโซเฟียกันค่ะเดี๋ยวไปด้านในกันดีกว่าค่ะมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ค่ะซาฟีนานะคะก็ได้ยืนอยู่กับฮัจยะรอมะมูลทรัพย์ค่ะซึ่งท่านได้เป็นเจ้าของห้องอาหารโซเฟียนั่นเองค่ะวันนี้นะคะท่านได้นำเมนูพะแนงซี่โครงแกะนะคะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการประเดิมเทปของรายการชวนชิมอิ่มอร่อยในเทปแรกนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าเมนูนี้นะคะปกติแล้วเป็นเมนูของอาหารไทยหรือว่ายังไงคะ
ปกติเราจะทำอาหารถ้าเป็นซี่โครงแกะเนี่ยเราจะทำไปทางยุโรปนะคะแต่ว่ามาเมนูนี้เนี่ยเราเอามาผสมผสานกับอาหารไทยเพื่อเป็นกึ่งอาหารที่เป็นฟิวชั่นเล็กน้อยนะคะที่มันอาจจะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ
สามารถที่จะทานได้กับบรรยากาศของ
แบบไทยๆใช่ไหมคะอืม
แบบไทยๆแต่ว่า ใช้วัสดุตามนี้ อันดับแรกเราจะมาทอด ซี่โครงแกะของเราที่เตรียมไว้ก่อนนะคะว่าให้สุก
ต้องใช้ความร้อนประมาณเท่าไรคะความร้อนปานกลางหรือว่า
ประมาณ 70% นะคะ
ความ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแรงไปเนี่ยข้างในก็จะไม่สุก
ไม่ร้อนจนเกินไป ค่ะ หลังจากทอดซี่โครงแกะกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ซี่โครงแกะที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำพะแนงกันดีกว่านะคะ
เริ่มจากการใส่หัวกะทิก่อนนะคะเติมหัวกะทิลงไปที่กระทะเล็ก
ค่ะ
พอประมาณนะคะเท่าที่เราจะ
ค่ะ
ทำเพื่อจะไปราดซี่โครงแกะที่เตรียมไว้ให้พอ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำพริกพะแนงที่เราเตรียมได้จากเครื่องเทศที่เราปรุงไว้นะจ๊ะ
ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันกะทิให้แตกมันนิดหน่อยของน้ำพริกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ต้องเพิ่ม
ต่อไป
หลังจากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยก็ได้นะคะเพื่อให้มันเข้ากับน้ำพริกนิดนึง
อ๋อค่ะ อืม ถนัดไหมคะ
ได้จ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรส
อืมค่ะนี่เลย
ส่วนใหญ่พะแนงก็จะเน้นหวานเค็มนะอาหารไทย
ค่ะ
ถ้าหวานน้อยก็ชอบ ก็แล้วแต่สะดวก
ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ราดน้ำพะแนงนะคะลงไปที่ซี่โครงแกะกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับประทานกันด้านในดีกว่าไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชม สำหรับในส่วนที่เราได้นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรคะโซนไหนเอ่ย
จะเป็นโซนของร้านอาหาร
ค่ะ
ปกตินะคะเราจะเปิดที่ห้องนี้กับด้านหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
สำหรับห้องจัดเลี้ยงเนี่ยเราก็จะมีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจุคนได้ตั้งแต่50คนขึ้นไปถึง200
ค่ะ
300ถ้าเกิดมากกว่านั้นถึง 1,000 คนเนี่ยเราก็จะสามารถปิดทั้งฟลอร์ไปเลยทั้งข้างล่างข้างบนและหน้าร้านด้วยก็ได้
อืม ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าทางร้านนี้มีความบริการที่พร้อมที่จะบริการให้กับลูกค้าในทุกรูปแบบเลย
ทุกรูปแบบค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะช่วงชวนชิมอิ่มอร่อยนะคะก็ได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์